3 ข้อนี้หรือเปล่าที่คุณกังวลเมื่อคุณคิดจะซื้อเลื่อยไฟฟ้า มาตัดเอง 1
ใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วก็แข็งแรงขนาดเนี้ยพี่จะต้องเลือกเลื่อยอะไรมาตัด
พี่ลองเอามือจับรอบดูโอบสองข้างเนี่ยถ้าประมาณนี้บาร์8 นิ้วเหมาะเลยกำลังดีครับหรือใหญ่กว่านี้ก็ยังได้แต่ถ้าเกิดเป็นบาร์8 นิ้วอย่างเงี้ย ไม้ขนาดนี้ก็เหมาะแล้วสำหรับใช้ในบ้านในครัวเรือนในทั่วไปตามบ้าน 2
ถ้าพี่ต้องตัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วแบตจะพอไหม
พอแน่นอนครับเพราะผมตัดได้เป็นชั่วโมงเลยถ้ารู้เทคนิคการตัดนะต้นนี้ที่มีคนบอกว่าตัดเป็น ชั่วโมงหรือว่าตัดแป๊บเดียวแบตหมดอย่างเงี้ยคือเขาลงน้ำหนักเลื่อยไม่เป็นคือไปกดแช่ไว้อย่างเงี้ยแล้วไม้ก็ไม่ขาดสักทีกว่าจะได้ท่อนหนึ่งก็ แบตกินไปเยอะแล้วเวลาตัดอ่ะให้พี่ลงน้ำหนัก มือลงไป ที่ตัวไม้ด้วยพร้อมกับเลื่อยกดลงไปแล้วก็โยกด้านหน้านิดนึงด้านหลังนิดนึงมันจะนิ่มลงไป ถ้าลงไปตรงๆแบบนี้อาจจะฝืนแรงเราไปหน่อยแล้วกินแบตนานกว่าจะขาดแต่ถ้าเกิดเราโยกหน้าโยกหลังโยกหน้าโยกหลังก็ขาดไว 3
ต้นใหญ่ขนาดเนี้ยพี่ตัดเองได้ไหมพี่เป็นผู้หญิงอ่ะแล้วพี่แก่แล้วมันต้องใช้แรงเยอะไหมพี่จะทำได้เหรอ
เริ่มต้นพี่เอามือขวากำ อย่าเพิ่งกำนะถ้ากำปุ๊บเครื่องจะทำงานทันทีก็พี่กำไว้แล้วส่วนมือซ้าย จับเหมือนขับมอไซค์แล้วพี่ก็อยากตัดตรงไหนพี่ก็ กดสวิตช์เลยแล้วกดเลื่อยลงไป กดเลยครับ
โอ้ง่ายมากเลยอ่ะ
กดเลย กดให้ขาดเลยครับ
เย้ฉันทำได้แล้ว
นี่พี่ใช้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่สนุกมาก
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หนักเลยแล้วก็ง่ายด้วย
ครับ
พี่ไม่ทราบตัดถูกวิธีหรือเปล่าแต่พี่รู้สึกว่ามันง่ายมากเลย
ก็ยังมีนิดหน่อยต้องปรับหน่อยถ้าพี่ตัดถูกมันจะไวกว่านี้อีกเมื่อกี้
อ๋อเหรอคะเป็นการประหยัดแบตนะคะ
ครับ ใช่ครับ เอาตรงนี้อีกทีไหมครับ
ดีเหมือนกันพี่รู้สึกสนุกมากเลย
อ่ะพี่ลองดูครับ
ต้องยังไงคะ
ก็ตะแคงให้ได้ฉากเลยครับ
อย่างนี้เหรอคะ
โอเคครับ
แล้วมันจะดีดใส่หน้าพี่ไหม
เอาเลยครับ ไม่ดีดครับอย่าให้ลึกแล้วก็พี่โยกแค่ด้านหน้ากดเข้าไปกดตัวเครื่องเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเลยครับ
เย้อันที่สอง อันที่สองแล้ว
เป็นไงบ้างครับใช้ง่ายไหม
โอ้ง่ายมากไม่คิดเลยว่าจะทำได้อะ
โอ้
แล้วเบามากเลยพี่ไม่ได้ใช้แรงอะไรเลย
ครับ
พี่ก็ไม่ต้องเสียเงินจ้างช่างอีกแล้ว
ใช่สงสัยวันนี้ไม่ได้ค่าจ้างนะพี่เขาตัดไป2ท่อนแล้ว
<laughs>